สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องอสสอสมที่รักและเคารพครับ หมอชาติจะมาแจ้งรายชื่อสมาชิกผู้เสียชีวิตรอบรับรองเดือนมกราคม 2566 นะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกที่เสียชีวิตในระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคม 2565 นะครับ รวมๆแล้วนะครับ 775 รายจำแนกเป็นอสม 557 ราย คู่สมรส 217 ราย และข้าราชการจำนวน 1 ราย รวมสมาชิกเสียชีวิต 775 รายนะครับเมื่อก่อนนี้หมอชาติก็จะบอกว่า อาลัยนักรบชุดเทาตอนนี้ ไม่ใช่เพียงนักรบชุดเทาอย่างเดียวแล้วนะครับยังมีคู่สมรสของนักรบชุดเทา และก็มีเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงนะครับซึ่งเป็นข้าราชการที่ดูแลนักรบชุดเทาด้วยนะครับ จึงรวมๆกันว่า เป็นสมาชิกฌกส.อสม.แล้วกันนะครับพี่น้องครับรวมเสียชีวิต 775 ราย รอบรับรองเดือนมกราคม 2566 หมอชาติก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ของอสม ของคู่สมรสอสม และข้าราชการ พี่เลี้ยงที่ดูแลอสมด้วยนะครับทั้ง 775 รายนะครับ รายชื่อนะครับ มีให้ท่านดาวน์โหลดนะครับเรียงตามลำดับจังหวัดนะครับตั้งแต่จังหวัดกอไก่ถึงออ่างนะครับก็คือจังหวัดกระบี่ถึงจังหวัดอุบลราชธานี นะครับท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสารแล้วก็ไปดูรายชื่อได้เลย เฉพาะคนที่ส่งเอกสารครบถ้วนถูกต้องและทันเวลานะครับ สำหรับ เอกสารยังไม่ครบถ้วนถูกต้องและส่งไม่ทันเวลาก็จะเลื่อนไปเดือนถัดไปนะครับพี่น้องครับจึงแจ้งอสสอสมทุกท่านทราบโดยทั่วกันนะครับ แล้วก็ในเดือนนี้นะครับ ก็มีอสมของหมอชาติด้วยนะครับจำนวน1รายที่เสียชีวิตหมอชาติก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว พี่น้องอสสอสมทุกคนทุกท่านเลยนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับแล้วก็คาดว่านะครับ ประมาณปลายเดือน เงินสงเคราะห์ก็จะได้โอนเข้าบัญชีทายาทนะครับเดี๋ยวเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวหมอชาติจะมาแจ้งนะครับพี่น้องครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่า ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ